โอเคผมก็ สวัสดีเพื่อนทุกคนกันนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในเกม Minecraft Mode Hardcore กันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อย่างที่รู้กันแล้ว part ที่แล้วเราก็สามารถสร้างเป็นเตียงนอนได้ตามสมปรารถนา part นี้เราก็ต้องหาอาหารที่เราตายแล้วเดี๋ยว ขอกินแอปเปิลก่อนไม่ไหวแล้ว ทำไมมันหิวอย่างนี้เนี่ยบ้าไปแล้ว เดี๋ยวนะการที่เราจะทำเป็น ฟาร์มได้เราจะทำฟาร์มได้เราต้องใช้เป็นโฮผมจะใช้หินแล้วกัน โอเค furnace อยู่นี่ รู้สึกว่าข้างใต้เราจะมีถ่านอยู่ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมค่อยลงไปเอาแล้วกันเอาเป็นว่าเรารีบปลูกข้าวให้ไวที่สุดในโลกนี้ก่อนดีกว่า ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เนาะดีไหมต้องดีดิ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเอาปลูกไปด้วยเลยดีกว่า แต่ยังโชคดีไงที่ผมเกิดที่ดินแดนที่มันติดน้ำไม่งั้นเราจะลำบากไอ้นี่ไม่ใช่ dirt ไม่ใช่ โอเค อืมโอเค เรามียี่สิบแปดเมล็ดพันธุ์ หวังว่าจะไม่มีพวก monster อะไร creeper มาฆ่าผมจากข้างหลังมาระเบิดตู้มอะไรอย่างงี้นะ ไม่มีหรอกเนาะ มีก็แย่แล้วสิ อันนี้เราก็จะมาเป็นเกษตรกรทำฟาร์มกันอย่างเดียวเลย โหนัดไม่รู้ว่ามันจะปลูกขึ้นทันหรือเปล่าวะดี โหค่อนข้างยากเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะผมประมาทไปด้วยแหละเราเล่นแบบเราไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วอาหารเราก็ยิ่งหายากเข้าไปอีกอ่ะ มันเป็น quest เว้ย <laughs> เนี่ยผมอยากกินไก่เหมือนกันนะเนี่ยขอกินหน่อยเจ้าไก่ไม่ นายต้องทนไว้ แล้วทำไมนี่มันแตกยากจังเนี่ยโอเค ทำลายยากไม่ใช่แตกยากแปลกๆไม่รู้แตกยากเนี่ย เฮ้ ว่าไม่ทันชัวร์ ปะ ใครรู้ว่าผมจะทำอะไรปะ แอปเปิลเถอะ <laughs> แอปเปิลเถอะมาตัดต้นไม้ดีกว่าโอ้ตัด ต้นไม้แถวนี้มันเป็นต้นไม้สูงๆนั้นเลยวะ ถ้าผมใช้ shears ตัดไม่ได้นี่จ๊ะ โอเคใช้มือเปล่าแล้วกัน ปะ ภาวนาแอปเปิลมันร่วงหล่นมาเถอะถ้าตัดไม้จริงๆ ใบมันก็ร่วงได้นะแต่ เพื่อนๆเห็นต้นไม้ว่ามันโคตรใหญ่เลยอ่ะโคตรสูงเลยใครจะบ้าไปตัดได้หมดวะต้นหนึ่งก็สี่สิบบล็อกแล้วอ่ะเอานะผมตัดไม้ทำลายป่าเฉยแล้วกัน แค่ใบไม้มันอ่ะ แอปเปิลจงมา จะมาไหมเนี่ย หรือว่ามีอะไรที่เป็นอาหารได้มากกว่าต้นไม้วะ กินดอกไม้อะไรอย่างงี้ได้ไหม แล้วชาตินี้จะเจอไหมเนี่ยแอปเปิลของเราเจอแต่ sapling ต้องเจอสิตะกี้ยังมีดอกแอปเปิลมาได้เลยอ่ะ part ที่แล้วอ่ะ ผมยังได้แอปเปิลมาเลยนะ part นี้จะไม่ได้โอเคเย่ ผมคิดว่าตกเองละได้ไปแล้วยูฮู <laughs> นี่แหละกินแอปเปิลไปก่อนแล้วกันนะ หมุนท่าการเป็นมังสวิรัติของปลาวาฬปลาวาฬนี้ไม่ปลาวาฬตัวนี้ไม่กินเนื้อนะครับ <laughs> กินแต่แอปเปิลแอปเปิล มีอีกไหมแอปเปิล ระหว่างรอระหว่างรอ ถ้าสมมติว่าเราได้ขนมปังเอ้ยไข่ แอก เราได้ขนมปังมาชุดหนึ่งผมว่าเราก็น่าจะสบายเหมือนกันนะ ว่าผมปลูกทีละเยอะๆอย่างเงี้ย แอปเปิลอยู่ไหนฟะ ออกมาซะดีๆ โหแต่มันหายากเหมือนกันนะผมว่า อัตราการ drop น่าประมาณห้าเปอร์เซ็นต์อะ น้อยมากเลยนะ ตีหนึ่งร้อยครั้งอาจจะเฉลี่ยได้สักห้าครั้งเลยแล้วก็ไม่ชัวร์ด้วยบางทีตีร้อยครั้งอาจจะไม่สักครั้งเลย เพราะเป็นการสุ่มของระบบแย่มาก นะส่วนใหญ่เขาก็เป็นอย่างนี้กันทุกเกมละ <laughs> ไอ้พวกของ rare ๆจะ drop นี่มันแล้วแต่ดวงไว้บางคนตีเป็นพันตัวหมื่นตัวไม่ drop คนไม่ได้อยากได้แล้วไม่ได้หาเงี้ยตีตัวเดียว drop มาแล้ว <laughs> มันก็เป็นซะอย่างนี้แหละชีวิตคนเรา แต่ของที่เราไม่ได้เห็นค่าวันเนี้ยเราอาจจะตีทีเดียวแล้วก็ drop เลยก็ได้แต่มันไม่มีค่าไงแต่เราโชคดีได้มันมาแต่เราไม่เห็นค่าของมัน ก็ตามนั้นเลย มันก็แล้วแต่ค่าของคน ค่าของมุมมองของคนเออ ว่าเขาจะมองสิ่งนั้นมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ตอนนี้ผมมองว่า Apple แม่งโคตรมีประโยชน์เลยเนี่ยไม่ไหวแล้ว นานแน่นอนกว่า หญ้าเราจะโต นี่เห็นป่ะห้าเปอร์เซ็นต์ของผมมันช่าง ยากเย็นซะเหลือเกินถ้าตอนแรกเห็นป่ะผมตีผมไม่ได้หวังอะไรเลย Apple ตกง่ายมากอืม ก็เป็นซะอย่างเงี้ยชีวิตเรา อืมทางนั้นมีภูเขาน้ำแข็ง ไม่ใช่ภูเขาน้ำแข็งเราเป็นภูเขาธรรมดาแหละแต่มันอยู่ที่สูงมันก็เลย มีหิมะปกคลุม เอาเนื้อแกะมาทำเอาขนแกะมาทำอะไรกินได้ไหมเนี่ยแต่เราไม่ต้องรอแบบ ให้มันมืดอยู่แล้วนี่นา ผมก็มืดก็นอนมืดก็นอนมืดก็นอนอะไรเงี้ย ไม่ต้องใช้ไฟด้วย ธัญพืชข้าวที่เราปลูกไว้ก็จะโตเร็ว วีดวีดวีดไอ้ไม่ใช่วีดซีดซีด วีดมันคนละเรื่องอะนะ อย่าไปใช้คำว่าวีดเด็ดขาดนะ <laughs> ความหมายมันเปลี่ยนไปโยชน์นึงเลยนะนั่นน่ะ โอ้แสงแดดส่องตาเอ้ยแล้วห้าเปอร์เซ็นต์ผมมันหายากจังวะ <laughs> ไม่ใช่ห้าเปอร์เซ็นต์ละมั้งเนี่ย อาจจะประมาณสองเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยตรงนั้นมีเห็ดอยู่แต่ ซุปเห็ดทำไงผมลืมไปแล้วอะเดี๋ยวค่อยไป หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ โอ้เย่มาแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ มันช่างยากเย็นเหลือเกินแต่ว่าทำให้เราเห็นคุณค่าของมันอะ ถ้าเกิดมาได้มาง่ายๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่เห็นคุณค่าของมันถูกว่าอย่างฐานเนี้ยผมได้มาเป็นร้อยๆอันผมก็ไม่เห็นคุณค่าของมันแล้วเพราะว่าเรามีเมื่อไหร่ก็ได้มันหาง่าย สิ่งที่มีคุณค่าคือสิ่งที่หายาก แล้วมี ความหมายกับเรามาก ซึ่งบางทีเราก็อาจจะลืมสิ่งสิ่งนั้นไปก็ ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกัน พ่อแม่เราเงี้ยอันนี้เข้าโหมดดราม่าไม่ดราม่าหรอกก็ขำๆนั่นแหละ จะดราม่าทำไมล่ะ อย่างเช่นไม่เอาพ่อแม่ก็ได้พ่อแม่เหมือนจะดราม่าไปอย่างเช่น คนที่เราชอบหรือคนที่เรารักเงี้ยถ้าเกิดว่าบางทีอ่ะเรามัวแต่ไปสนใจสิ่งอื่นจนเราลืมเขาแต่ตอนแรกที่เรา ชอบเขาเราสนใจเขามากเลยนะ คือเราไปทำให้เขามีความสัมพันธ์กับเราแล้วทำให้เขาแบบ มายุ่งกับเราแล้วอ่ะ แล้วเราไปเลิกสนใจเขาเงี้ยแล้วเขายังไม่เลิกสนใจเรา แล้วเขามีความสัมพันธ์กับเราไปแล้วมันก็เป็นอะไรที่น่าสงสารมากเลยนะ แต่เรื่องอื่นมันก็ทำอะไรได้ถ้าคน มัน หมดใจแล้วแต่บางทีอาจจะไม่หมดใจแต่เราไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยจนทำให้ลืมไปพอกลับมาคิดได้อีกทีหนึ่งเลิกสนใจสิ่งที่เราสนใจในขณะนั้นไปแล้วกลับมาสนใจคนที่รักเขาอาจจะ ไม่อยู่ข้างหลังเราแล้วก็ได้นะครับก็เตือนไว้ <laughs> ก็ขำๆนะผมก็ไม่ได้ดราม่าหรอกก็ขำๆนั่นแหละ เผื่อใครที่แบบกำลัง enjoy กับสิ่งสิ่งอื่นอยู่จะลืมหันกลับไปมองสิ่งที่มีอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยโอเคผมไปนอนก่อนเอ้ยตะกี้ผมทัฟฟิ่งนี่หว่าอ้อ เคนอนปึ๊บถือไฟนอนด้วยนะ โอเคผมก็จะไม่ตัวอะไรนะเรียบร้อยเช้าแล้ว น่าจะประมาณเจ็ดโมงเช้าแหละ ตอนนี้ ภารกิจหาแอปเปิลเราจะหาต่อดีไหมก็ดีนะแต่เดี๋ยวนะ เออผมหาข้าวก่อนดีกว่าฮัลโหลวัดดี้ ขอตัดหน่อยนะ ผมหาเมล็ดพันธุ์ธัญพืชเพิ่มดีกว่า ได้ปลูกข้าวได้เยอะๆเอ้ยตอนนั้นมีไข่อยู่ เออผมรู้แล้วถ้าผมกินมังสวิรัติใช่ไหมผมไปรีดนมวัวดีกว่า ผมก็ไม่รู้นะว่านมวัวเป็นมังสเป็นอาหารที่เจหรือเปล่า มันก็ไม่เชิงเจหรอกกินได้แหละช่างมันเถอะผมก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไรขนาดนั้น เพราะว่าผมกินนมวัวได้แล้วกันนะ <laughs> จะไปเคร่งครัดทำบ้าทำบออะไร โอ้มีดอกกุหลาบด้วยฮะ โรส เป็นทุ่งหญ้านี่ก็ทุ่งหญ้าจริงๆนะเนี่ย สักสามสิบอันแล้วกัน แต่แกะนี่มันก็เป็นฝูงแกะเป็น อาณาจักรดินแดนแห่งแกะจริงๆนะเนี่ย แกะได้แกะละสิบหกอัน โอเค น่าจะครบแล้วมั้ง ยี่สิบอัน เป้าหมายของเรา ยังไม่ครบอีก อันเดียวเอง โอเค ครบ ยี่สิบเอ็ด อันละ ปะ ปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่ม ผมไม่รู้ว่าน่า มันน่าจะเสียพลังงานเพิ่มแหละ ชัวร์ๆการที่เรามาทำอะไรอย่างเงี้ย มาเดินตัดหญ้า เราก็จะหิวเร็วขึ้น โอเค ไก่น้อย ยูฮู เฮ้ย ใกล้โตแล้ว ใกล้โตแล้ว อีกนิดเดียว นิดเดียว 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 โอเค พอ พอไหมเนี่ย เอ๊ะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ผมทำเป็นขั้นบันไดดีกว่าวะ เราจะได้ไม่เหยียบไอ้นี่ของเรา แล้วมัน อ๋อ ทำอย่างนี้นี่เอง ปึ๊บ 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 นี่ ดักโอวูด แต่ขั้นบันไดนั่นเอง ต้องวางให้ถูกทางด้วยนะ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ ผมจะเดินลงไปโดยที่เราไม่เหยียบหญ้า อืม อย่าออกไปเลย เดิร์ด เอ้ย ได้ฟินไปแล้วเย่ เราไฟแช็กเอาไปจุดไฟได้ แต่แถวนี้ไม่มีบุหรี่ซะด้วยสิ <laughs> จริงๆผมก็ไม่ได้ดูดบุหรี่หรอก บ้าไปแล้ว มีไฟแช็กจะไม่มีบุหรี่ก็ไร้ค่า ที่ไหนล่ะ แล้วที่ไหนล่ะ เค พอดีหรือเปล่า อ๋อ น้อยไปสองอันฮะ แต่ใกล้โตแล้ว ใกล้โตแล้ว ไม่ต้องห่วง อีกนิดเดียวเราก็จะได้กินข้าวแล้ว แค่นิดเดียวเท่านั้น เพราะว่าผมปลูกข้าวให้มันเยอะๆเลยดีกว่า แต่ว่าทีเดียวจบไปเลย จบปิ้งไปเลย ผมก็ไม่รู้ไหมครับมีระบบปุ๋ยอะไรหรือเปล่า แล้วแบบดินตรงนี้ต้องดีนะ สมมติโชคไม่ดีได้ดินไม่ดีอย่างเงี้ย ปลูกไม่ขึ้น <laughs> ผมก็ไม่รู้มีหรือเปล่านะ ครับแบ่งสภาพดินไปเลยอ่ะ ดินดี ดินไม่ดี แต่มันก็จะเวอร์เกินไป มันก็สมจริงเกินไปเนาะ แบบปลูกแล้วข้าวตายอะไรเงี้ยบ้าไปแล้ว เดี๋ยวผมทำบันไดตรงนี้เลยดีกว่า เราจะได้มีบันไดเยอะๆ โอเค เรียบร้อย แต่ถือว่าโชคดีนะที่ผมเกิดมาแถวๆเนี้ยมันอุดมสมบูรณ์มากเลย แล้วเราเจอแกะเร็วอ่ะ ผมก็สร้างเตียงนอนได้เร็ว แล้วก็อยู่แต่เวลาเช้าอย่างเดียว เราก็ไม่ต้องไปอุดอู้อยู่ในตอนกลางคืนอะไรเงี้ย เดี๋ยวนะ ผมไปหาเมล็ดพันธุ์เพิ่มอีกสักน้อยดีกว่า นี่ฟาร์มของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ผมว่า เราควรจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเห็ดเอาไป part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลเห็ด <laughs> แล้วมาทำเป็นสตู mushroom หรือว่าสตูเห็ดนั่นแหละ นั่นจะประมาณสักยี่สิบอันละมั้ง สิบหกอันหรือว่าผมเดาไม่ผิด แต่แกผมจำถ้าจำไม่ผิดนะ เล่นแล้วมันสบายใจมากนะ Minecraft ไม่ต้องไปแข่งกับใคร ไม่ต้องมากดดันอะไรมากมาย เล่นแบบสบายๆ เอาตัวลงหัวตัดเดี๋ยวนะ โหมด hardcore นี่ว่าผมลืมไป ผมตายไม่ได้ บ้าไปแล้ว มันยิ่งกดดันเข้าไปอีกบ้าเอ้ย เอาไว้เป็น ซีรีส์ We Are Rangers แล้วกันนะครับ สำหรับเล่นแบบชิวๆวันนี้ก็น่าจะตึงเครียดหน่อยแหละ มันก็สบายๆอ่ะ ในสไตล์ Minecraft อยู่แล้ว โอเคได้มาสามสิบอันแล้ว ปะ เราเอานี่อีกหน่อยหนึ่งดีกว่า โอเค ตัดดินตรงนี้แล้วก็เอาดินมาทำเป็นไอ้นั่นด้วย ดินมาปลูก แล้วตัวนี้มันจะถึงมาวะไม่รู้อ่ะ โอ้โอ้โอ้โหเผลอไปตัดของตัวเอง ตัดหญ้านะไม่ใช่ตัดอะไรของตัวเองตัดหญ้าตัดหญ้า ถึงแล้วมั้ง โอเคมานี้ ปลูกให้หมดไปเลย เราต้องทำเค้กให้ได้ ออกไปสิอ๋อผมจะฆาตกรรมแกะวะมันลอยได้ไม่ต้องห่วง โอเค แล้วผมแล้วผมทำบันไดให้หมดเลยดีกว่า อีกเกียร์เนี่ยสองอันให้หมดเลยละกัน เอ้า เอ้าเราไปสร้างมาช่างมันเถอะเอ้า โอเคเรียบร้อยครบ จะมีข้าวไหนออกรวงหรือยังวะผมสร้างบันไดเพิ่มหน่อยดีกว่า จะได้อยู่ไม่ไกลกันเกินไปจะได้ไม่ห่างกันไกล โอเค ประมาณนี้ละกันเนาะตรงนี้สักหนึ่งที่ละกัน โอเคเรียบร้อย เราฟาร์มข้าวของเราก็เสร็จแล้ววันนี้ผมก็อยากได้ขนมปังมากินนะ ระหว่างนี้ทำอะไรดีวะทำอะไรดีเอ่ย ทำอะไรดีเอ่ย โอเคเข้าไป หาเห็ดสำรวจเห็ดแต่ว่า ระวังเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่า มันเป็นป่ามืดมากอันนี้ไงเจอแล้วเห็ด มันเป็นป่าที่มืดมาก แล้วมันมีโอกาสที่มันจะมี creeper หรือว่าซอมบี้ยังอยู่ที่มันไม่โดนแสงอาทิตย์ที่มันยังแอบอยู่ในภายใต้เงาร่มไม้ความมืดอ่ะ แล้วผมจะโดนมันล้อมกัดจากข้างหลังได้ โอเคเจอวัวแล้ว ผมมีเหล็กอยู่กี่อันสองอันแล้วมั้งตะกี้ ค่อยมารีดนมวัวแล้วกันนี่ ต้องระวังเอ้ยโอเคต้นเบิร์ช ต้นถ่านต้นถ่าน นะมันมีลายเหมือนถ่านอะ โอเคถ้าเจอต้นนี้ผมน่าจะสบายขึ้นละ เพราะมันตัดได้ง่ายเราก็จะสามารถมีแอปเปิลโอเค ผมไม่รู้นะว่าเห็ดถ้าเราแค่ทำอะไรแค่ต้นแล้วมันจะผุพังเหมือนอย่างอื่นหรือเปล่า คงไม่หรอกมั้ง เนาะไม่หรอก ต้องตัดให้หมด แต่ก็ต้องระวังเหมือนกัน แต่เมื่อก่อนไหมครับถ้าที่ผมเคยเล่นในเมื่อก่อนนะการจะปลูกเห็ดได้เราต้องเอาเห็ดไปไว้ในที่มืดๆไว้แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนจะเปลี่ยนไปแล้วแหละ ต้องใช้น้ำปลูกหรือว่าต้องทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่มันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนที่เราต้องปลูกห้องมืดๆไว้แล้วให้เห็ดมันกระจายตัวเราเองให้สปอร์เห็ดมัน <laughs> ค่อยๆขยายพันธุ์ไปเองเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ย ใช่ได้เห็ดมาเก้าอัน แล้วผมหิวโอเคเย่แอปเปิลที่รอคอย Apple of Eden ใครรู้จักมั่ง แอปเปิลที่สวนอีเดนที่อีฟกับอดัม โดน งูหรือว่าซาตานหลอกให้กิน ไอดันก็ได้มั้ง The Apple of Eden ใช่ป่ะหรืออีเดนก็ไม่รู้อีเดนแหละ อืมแถวนี้มีอะไรหรือเปล่าวะ โอเคเดี๋ยวผมลงไปเอาถ่านกันแล้วกัน ข้าวเราใกล้โตแล้วเนี่ยอีกแค่นิดเดียวเองอีกนิดเดียวมันก็จะออกผลแล้ว โอเคทำไมมันมืดมืดวะ ไปเอาถ่านไปเอาถ่าน ผมเป็นคนเอาถ่านนะ โอเคเอ้า เอามาแล้วเหรอบ้าจริง เอามาแล้วสินะปะเหอะปะเอ้ยผมปิดทางไว้ด้วยดีกว่า เผื่อมีคนโง่เดินมาลงคนโง่ก็ไม่ใช่ใครเนี่ยแล้วก็ผมเนี่ยแหละ ปะ เออมาเฮ้ยเอ้าล่วงตายอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้ว ผ่านนี้มันเวลาวันเวลามันผ่านไปเร็วมาก ตอนนี้ประมาณสี่โมงแล้วละสี่โมงห้าโมงละดูจากแสงอาทิตย์นะ สวยงามเอ้ยผมไปสำรวจดินแดนแถวนั้นหน่อยดีกว่า มันจะมีอะไรหรือเปล่า อือฮึ โอเคเจอต้นเห็ดต้นนี้เลยฮะ รู้สึกว่าต้องใช้เห็ดสองชนิดหรือเปล่านี้ผมก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะ เอ้าตะกี้ผมทำไมหน้าจอผมเด้งไปผมไม่รู้ช่างมันเถอะ อ๋อเหมือนมันเร็วขึ้นจริงๆนะผมรู้สึกได้ ถึงความเร็วที่เพิ่มขึ้นจากการใช้เปลี่ยนเป็นอันนี้ถ้าเชียร์จะเร็วขึ้นหรอมั้งไม่รู้อะ ใช้มือก็เร็วไหม ไม่เร็วเท่าไหร่หรอก แต่ใช้ขวานเร็วฝ่า เฮ้ยต้องระวัง creeper ด้วยระวัง เคไม่น่าจะมีอะไรละ จริงๆผมก็อยากหา biome jungle ที่มันติดทะเลนะผมมองว่าเป็น biome ที่สวยที่สุดแล้วอะ jungle ติดทะเลแล้วมีอ่าวลากูนเนี้ยสวยๆ เป็นอ่าวตื้นๆแล้วก็มีชายหาดสวยๆอะไรเงี้ยน่าสนใจมาก แต่ jungle มันจะมี cocoa tree มีเมลอนอือฮึถ้าได้เมลอนมาก็ดีอ่ะโอ้โอ้เสียงอะไรวะ เสียงได้ไหมครับมันน่ากลัวมากเลยนะเอาจริงๆอ่ะ ไม่ใช่เสียงเพลงนะเสียงไอเนี่ย เสียงของเอฟเฟกต์ต่างๆอ่ะ โอเคน่าจะนอนแล้วละตอนนี้น่าเป็นหกโมงแล้วรีบนอนเร็ว ข้าวเราใกล้โตแล้วเดี๋ยวผมลองมั่วๆทำ mushroom ดีกว่ามาลองดู เพื่อผมจะทำถูกไหม <laughs> วิธีการมั่ว เดี๋ยวผมจะทำถูกไหม ไหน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  โอ้โหทำถูกด้วยจำได้ด้วยเย้ทีนี้ก็มีเห็ด ซุปเห็ดกินแล้วยูแล้วบวกเยอะด้วยไงทีนี้แหละสบายแล้วผมจำได้ด้วยฮะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ส่วนตัวเองก็เป็น ให้นอนก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยเฮ้ย you can only sleep at night ก็ night แล้วนี่ไง เอ้า ทำไมอ่ะนอนเต็มอิ่มอะไรอย่างงี้หรอเออก็สร้างให้หมดเลยดีกว่า จะมากักทำไมไม่เข้าใจโอเค นอนได้แล้วเย่เอ้ยเดี๋ยวผมทำเป็นกล่องไว้ก่อนดีกว่า อืมทำเป็นกล่องไว้จะได้เก็บของอะไรนี้ได้ แต่มันเต็มไวมากเลยนะ เอาชิปเป่งละของเต็มอีก ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ ตรงไหนดีวะตรงไหนก็ได้ละตรงนี้แล้วกันโอเค เก็บให้หมดก่อนแล้วกันแล้วค่อยเลือกใช้ของที่มันจำเป็นจำเป็นทีเดียว ทีนี้ผมก็ไม่ต้องกลัวเรื่องอาหารแล้วสินะ มันมีซุปเห็ดกินแล้ว โอเค ก็สร้างเป็นมัชรูมว่าตอนนี้เช้าเนี่ย มันเจ็ดโมงเช้าเหมือนเดิม เริ่มต้นวันใหม่ไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวนะอ๋อ ซุปเห็ดซุปเห็ดเห็ด เห็ดเห็ดแล้วก็ไม้อยู่ไหนโอเค ทีนี้ผมก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารผมก็ไปขุดได้อย่างสบายใจแล้วขุดหาเหล็กเพิ่มเติมเรื่อยๆโอเคเรียบร้อยโอเคงั้น part นี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้เลยละกันนะครับไปเจอกันใหม่ part หน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็รอมาติดตามรับชมกันใหม่นะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ <laughs> หรือถ้าชอบมากๆก็ช่วยกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับจะเป็นอะไรที่ขอบคุณมาก ก็ไปละบายจ้าบายจ้าบ๊ายบายยูตอนนี้ผมก็มีอาหารครบแล้วแล้วก็ไม่ต้องมานั่งพึ่งข้าวอะไรอีกแล้วแล้ว mushroom stew มันก็เพิ่มเยอะด้วยก็บายจ้าบายจ้าบ๊ายบายยูฝันดีครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย